สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเพจ Pethmotor นะครับวันนี้ เรานะครับจะมาเสนอนะครับชุดคิท mio Fino Nuvo นะครับ เป็นลูก 66 มิลนะครับ ชัก 5 นะครับ 1 ชุดนะครับประกอบไปด้วยนะครับ ลูกสูบนะครับอันนี้เป็นลูก CBR นะครับ oversize เบอร์ 250 นะครับ ปาดหัวโหลบวาล์วปาดกระโปรงปาดสลักเรียบร้อยนะครับ สำหรับ ชัก 5 หรือชัก 3 นะครับใส่ได้ด้วยกันนะครับ ต่อมาเป็นเสื้อสูบนะครับเสื้อสูบ ตีปอกนะครับ69 มิลนะครับ คว้านขัดเงาเรียบร้อยนะครับผมใช้งานนะครับ อันดับต่อมานะครับเป็นฝาสูบนะครับ อันนี้ฝาสูบเป็นวาล์ว3328นะครับแกน5 มิลนะครับ กดพอร์ตให้เรียบร้อยนะครับ ทำเกลียวหัวเทียนใส่หัวเทียนยาวเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ อันดับต่อมาเป็นข้อเหวี่ยงนะครับ อันนี้เป็นข้อเหวี่ยงชัก5 มิลนะครับก้านเดิม นะครับ ถ่วงเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้นะครับข้อเหวี่ยงจะล้าง ออกนิดหน่อยนะครับ ชุดนี้ลูกค้าสั่งคาร์บูเรเตอร์ด้วยนะครับก็จะมีคาบู เหลี่ยมไต้หวันนะครับอันนี้เป็นคว้าน31 มิลนะครับ ปาดเงาปากเรียบร้อยนะครับแถมนมหนูไปให้ด้วยนะครับ2ตัว2เบอร์นะครับ อันดับต่อมาเป็นไดสตาร์ทนะครับอันนี้เป็นไดโมนะครับทรงเดิมของ Mio Fino ใส่นูโวได้นะครับ สตาร์ทพวกลูกใหญ่นะครับได้ยันชักยาวเลยนะครับ แล้วก็อื่นๆลูกค้าก็สั่งไอ้คอลีดนะครับปาดฐาน5 มิลนะครับใส่ลูก66นะครับ ล้วงในเรียบร้อยนะครับ พอกกันทะลุเรียบร้อยนะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งของในฝาด้วยนะครับก็จะมีแคมนะครับ6ชัก5นะครับ1ตัวนะครับแคมซิ่งนะครับ อันดับต่อมาก็จะเป็น กระเดื่องวาล์วนะครับเจียคอเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีรีเทนเนอร์ ตึงเรียบร้อยนะครับ ซีลวาล์วนะครับแล้วก็สปริงเบิกใหม่นะครับ ทั้งตัวนอกของ Mio แล้วก็ตัวในของคลิกนะครับ ก็มีแกนกระเดื่องเล็บม้าตัวล็อกวาล์วนะครับ แถมหัวเทียนไปแล้วก็มีชุดนี้ก็มีประเก็นมิเนียมแล้วก็ประเก็นฝาสูบทองแดงให้นะครับ1ชุดชุดนี้ราคานะครับ 12,000 บาทนะครับสนใจติดต่อเพจ Pethmotor นะครับหรือเบอร์โทรครับ 0877816131 นะครับ ถ้าไม่สะดวกโทรทักใน LINE ได้นะครับ LINE ID นะครับ KONG นะครับ CHANKAA นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ